สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้อ้อมจะมาแนะนำนะคะ วิธีทำความสะอาดคราบที่ฝังลึกนะคะ ในวัสดุสีขาวนะคะ ตัวนี้ลองลองเช็ดด้วยน้ำแล้วก็ไม่ออกนะคะ ผ้าชุบน้ำนิดนึงก็ไม่ออก
เดี๋ยวลองให้ดู
นี่น้ำยาก็ไม่ออกนะคะ
มีน้ำยาออลครีม
เอ่อน้ำยาออราคิน
ออกอยู่นะแต่ต้องแต่
ออกนิดนึง แต่ว่ามันมันไม่สะอาดเหมือนข้างนี้นะคะ
นี่ ถูแรงๆ
ต้องถูแรงๆ
ไม่จาง
นี่คราบฝังแน่น
เรามาใช้นาโนกอส
นี่เราต้องมาใช้นาโนกอสใช่ไหมคะ
เอ็กซ์ วัน
โอ้เอกวัน
ก็คือมันเป็นครีมขัดสีรถยนต์
อ๋อครีมขับสีรถยนต์
ขัดและเคลือบ ตัวเนี้ยเอาไปขัดแล้วเงาวิ้งเลย จะมาลองดูว่ามันจะออก
เดี๋ยวจะมาลองว่าจะออกไหมนะคะ
ที่มันไม่ออกนะเอาแค่นิดนึงก่อน
นิดเดียว
นิดนึงก็คือลองดูก่อนว่ามันจะมีปฏิกิริยากับวัสดุ
อ๋อว่ามันจะกินพื้นสีของ
พื้นผิวหรือเปล่า มันจะกินพื้นสีหรือว่ามันจะทำให้สีมันเสียหายหรือเปล่า
อ๋อ จ้ะ
เดี๋ยวจะลองตรงนี้ก่อน นี่ไม่ออกเนี่ย ป้ายออกไปก่อน แล้วก็หมุนเลย
นี่ เราก็น้ำยาทาลงไปแล้วก็ใช้ผ้าหมุนเลยนะคะ
ขัด ขัด ขัดแบบนี้ก็ได้ ขัดยังไงก็ได้ แต่เราจะลองให้ดูก่อน อืม แต่ตรงไหนที่น้ำยามันน้อยเห็นไหม มันก็จะถูยาก
อ๋อ มันก็จะออกยากหน่อย
อืม ก็คือมันต้องใช้เนาะ
ต้องใช้แรงเยอะ
ต้องใช้แรงเยอะ แต่ตรงไหนที่มันมีน้ำยาอยู่แล้ว หรือว่าน้ำยามันเปียกๆหน่อย ชุ่มๆหน่อย มันก็ นี่ แล้วก็เช็ดออก เป็นไง
อ๋อ ใส่วิ้งเลยจ้ะ <laughs> เมื่อกี้คนละอย่างเลยนะคะ
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
ครับ
นี่ก็จะมีคราบติดผ้าออกมาคราบดำๆ
แต่ถ้าเราเอาน้ำยาที่เหลือน่ะ นิดนึง มา มาถูน่ะ มันก็ถูยากอยู่นะ อย่าง อย่าง อย่างตรงนี้ อ่ะ นี่
อืม ก็ยังไงก็ต้องอาศัยน้ำยาเยอะๆหน่อย
ต้องใส่เยอะๆหน่อย เดี๋ยวก็ออกอยู่ก็จางอยู่ แต่ตรงเนี้ยขาวเว้ย
อื ม
ขาววิ่งเลย
ขาววิ้งเลย เหมือนของใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองส่วนนี้นะจ๊ะ เพราะว่าจะคราบลึกกว่าตัวนั้นนะคะ นี่ ใส่น้ำยาเยอะหน่อย
นี่
นี่
คือถ้าอยาก อยากให้มันแบบว่าออกแบบง่ายๆนะ ให้ทำแบบนี้ทิ้งไว้เลย
อ๋อ เราทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่ง
ทา
ทาทิ้งไว้
ทาทิ้งไว้ ทิ้งไว้ก่อน ประมาณสัก หนึ่งนาที อ่า ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะ
จะได้ขัดง่ายเนาะ
ใช่
ตัวนี้ใช้พื้นสีอย่างอื่นได้ไหมคะ หรือต้องใช้เฉพาะสีขาว
ได้ ได้ทุกสี ได้ทุกสี
อ๋อได้ทุกสี
ทำได้ทุกสีเลย
หลังจากที่เราทาครีมไว้หนึ่งนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง
สอง สองนาที
สองนาทีแล้วเนาะ <laughs> เราจะมาลองขัดดู
มาขัดกันว่ามันจะออกง่ายเปล่า ดูนะครับ นี่ดูว่าคราบพวกนี้มันจะออกไปได้ขนาดไหนนะครับ เฮ้ย เริ่มขาวแล้วนะอ้อม
เริ่มออกเรื่อยๆแล้ว
เอาถูมั่วไปหมดเลยทีนี้ เอาเสียดายน้ำยา เสียดายน้ำยานะ อืม นี่ แล้วก็ถู เฮ้ย ขาวเฉยเลย ถ้ามีเครื่องขัดนี่แจ๋วเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ไม่ต้องปวดแขนไง
<laughs>
อืม ถ้ามีเครื่องขัดเราก็ไม่ต้องปวดแขน
พื้นที่เล็กๆ แต่ว่าเราก็ใส่ครีมเยอะหน่อยเนาะ
อืม ใช่ ออกแรงนิดนึง ออกแรงแขนนิดนึง อ่า เช็ดด้วยผ้าสะอาด เป็นไง
โอ้ เกือบเนียน
เกือบเนียน
อืม
ขัดซ้ำอีกประมาณสองสามรอบ
แล้วมันต้องจักสองรอบสามรอบเนาะ
ใช่ เดี๋ยวลองเอาน้ำยาออร่าครีมนี้ใส่ดู ดูนะ นี่ เพื่อให้แบบว่าเสียดายน้ำยาไง เสียดายน้ำยาที่มันอยู่ในนี้
เนื้อครีม
อืม เสียดายเนื้อครีม
ที่มันที่มันเหลืออยู่
จะลองมาเช็ดพวกนี้ อ่ะ ลองดู อ่า ขาวเฉยเลย
ใส่ออกเลย
ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ
ตัวตัวปัญหาตัวนี้นี่เอาคัดมันแบบว่า
นี่ครับ นี่ครับ
จริง
นี่ อ่ะ ก็ถูให้เป็นไกด์ไลน์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจริงๆเราจะขัดให้หมดนะครับ ก็ เอ็กซ์ วัน เนี่ย มันช่วยให้คราบมันออกจริงๆ คราบฝังลึก ต้องบอกเลยว่าคราบฝังลึกนะครับ ออกจริงๆ สุดจัดเลยเจ๊อ้อม
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะแต่ว่า
ไม่ได้โม้
มาทำให้ดูว่ามันสามารถขัดออกจริงๆนะคะ
ไม่ได้โม้สุด นี่นี่มันหอดจุดนี้แล้วคือ
นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ
ซื้อซื้อจากไหนเนี่ย
ตัวนี้
ร้านคาแคร์ไป
ร้านคาแคร์ร้าน
ขายพวกอุปกรณ์รถยนต์
ขายอุปกรณ์
เซเว่นอีเลฟเว่น
บางสาขามี แล้วก็ใน
ออนไลน์
ในออนไลน์เออ
ลองค้นหาชื่อดูนะคะ
นาโนกอสเอ็กซ์
ใช้งานได้จริง
วัน อืม
นี่
ขัดต่อขัดต่อ
แล้วเราต้องเห็นเลยตรงนี้เห็นเลย
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ